สวัสดีครับ สำหรับไผ่ต้นนี้นะครับก็จะเป็นไผ่ตงลำดำหรือว่า ไผ่ Black Asper นะครับต้นนี้เคยถ่ายลงให้เพื่อนๆดู เป็นระยะนะครับก่อนหน้าทางสวนได้ให้ น้องๆนะครับมาทดลองทำการตอนกิ่งไผ่ชุดนี้เอาไว้ ส่วนหนึ่งก็มีติดบ้างนะครับแต่ว่าตายมากกว่าก็ พอดีผมตัดแต่งนะครับ มันมัน มันเป็นกิ่งแขนงขนาดเล็กนะครับจากลำเก่าเพื่อนๆลองชมผมเพิ่งตัดแต่งไปบางส่วน คือ เสียดายนะครับเสียดายกิ่งเขาก็เลยให้น้องๆตอน จริงๆเราก็ต้องเลือกนะครับเวลาเราตอนกิ่งเนี่ยว่าลักษณะกิ่งหรือว่าจากลำไหนที่มันจะตอนได้นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับเป็นเดือนเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับก็เข้าสู่ฤดูหนาวการตอนกิ่ง ช่วงนี้จะเกิดรากค่อนข้างช้านะครับตัวนี้ตอนเอาไว้ก่อนนะครับช่วงปลายฤดูฝนละตัวนี้คือผมเพิ่งมาตอนใหม่นะครับ ส่วนที่น้องๆตอนก็น่าจะประมาณช่วงกลางฝนหรือว่าช่วงก่อนนะครับ แต่เนื่องจากกิ่งเขาเป็นกิ่งขนาดเล็ก อันนี้ก็ที่เพื่อนๆเห็นคือไปตัดยอดเขานะครับพอตัดยอดเพื่อให้มันเกิด กิ่งแขนงออกมา ตัวนี้จริงๆเราต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวมันไม่โฟกัสนะครับ คือเราต้องดึงกิ่งข้างออกเพื่อให้มันเกิดที่ตา ที่หน่อแขนงจริงๆนะครับอันนี้มันเป็นกิ่งกิ่งแขนงไม่ใช่ตาหน่อหลัก ก็คือจะคล้ายแบบนี้นะครับปกติถ้าตัดประมาณ เหนือข้อจุดนี้นะครับมันก็จะเกิดออกมาซ้ายขวา คือจะเกิดออกมาลักษณะนี้แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับที่ที่เพื่อนๆชมอยู่กิ่งนี้ กิ่งนี้มันจะไม่ค่อยออกรากนะครับคือเราจะต้องเอาตาของ อ่าเรียกอะไรนะ น่าจะเป็น ตาแขนงหลักคือเป็นกิ่งแขนงหลักเขานะครับแล้วพอมันเกิดออกมานะครับเหมือนกิ่ง ด้านบน โอ้กิ่งนี้ดีกว่านะครับอ่า เหมือนกิ่งนี้นะครับเราก็ตัดที่ตรงเหนือ อ่าด้านล่างข้อขึ้นมาด้านล่างข้อของเขานะครับแล้วมันจะเกิดกิ่งแขนงซ้ายขวาคล้ายกับต้นนี้คล้ายกับอ่าจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือตัดออกเห็นไหมครับแล้วมันก็จะเกิดออกมา คือปกติทางผมเองแล้วก็น้องๆจะไม่ไม่ค่อยได้ตอนแบบ เหมือนซางหม่นนะครับคือไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดอ่า แล้วให้ให้เขาเกิด กิ่งด้านข้างคือไม่ได้ตอน ไม่ได้ตอนกิ่งข้างนะครับพูดง่ายๆส่วนใหญ่จะเป็นการตอนกิ่งหลักมากกว่า แต่ถ้าเรา ตอนกิ่งข้างมันจะได้จำนวนมากกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถตอนได้เราก็ได้จำนวนเพิ่มนะครับ แต่พอดีไม่ค่อยได้ทำแบบนั้นนะครับ คือมีกิ่งออกมาเราก็จัดการเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเอาออก อ่า เห็นไหมครับ คือเราต้องให้ได้จากตากิ่งนี้นะครับ คือตา ตาหน่อตัวนี้นะครับ มันจะออกขึ้นมาเป็นกิ่งหลัก แล้วเราก็ตัดเขาให้มันแตก ตัวนี้ก็เกิดรากหมดแล้วนะครับ เท่าที่ผมปีนขึ้นไปดู แต่ชุดที่น้องๆตอนก่อนหน้ามันมันกิ่งมันไม่โอเคด้วยนะครับ กิ่งเขา อ่า มันเป็นกิ่งเล็กนะครับ กิ่งเล็กๆที่อยู่บริเวณด้านล่างส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นกิ่งเก่า พอเรามาตอนมันก็จะเป็นเหมือนกับว่ารากมัน รากมันไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าพลังงานมันไปเกิดที่ลำอื่นหมดแล้วนะครับ มันเป็น มันเป็น เป็นกิ่งเก่าที่เพื่อนๆเห็นเล็กๆแบบนี้เป็น เป็นลำเก่าเลยนะครับ เนี่ย เป็นลำเก่า เวลามันจะเกิด หรือว่าแตกรากดีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลำ ลำใหม่นะครับ ลำอายุกลางๆนะครับ ไม่อ่อนไม่แก่เกินไป พอดีกำลังตัดแต่งนะครับ